<laughs> ช่องอะไรพี่
บลาแคนครับผม
โอ้ต้องเบลอๆเนี่ยนะติดมาจากช่องไหนพี่
ติดจากช่องนี้แหละ
<laughs> เอาไปแค่ลิ้นนะอย่าเอาโลกไปด้วย <laughs> วันนี้เนี่ยพี่นิวใช้สมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งซึ่งหลายๆคนทางบ้านถามเข้ามาพี่ว่าพี่ช่วยรีวิว
<laughs>
iPhone 8 พัดหน่อยแต่ที่สตูเราเนี่ยสมชายใช้7พัด
นะ ครับ
ก๊อฟคนตัดต่อใช้ 7พัดเหมือนกันแบงค์ใช้7ไม่มีใครใช้เหนือขึ้นกว่า7เลย
พลัส ครับ ครับ
มีผมใช้ 10s อยู่แล้วนั่นแหละแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเลย
แล้วทีนี้มีคนถามเรื่อง8พัดเข้ามาเยอะมากผมถามว่าผมอยากซื้อมารีวิวไหมอยากแต่บอกว่าซื้อมาเราก็ทำแค่รีวิวเราก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ได้ต่างกับ8พัดมาก
ถูกต้องครับ
ทีนี้พี่นิวมาอ่ะโอเคพี่นิวมาทำงานที่เราแล้วเราก็เลยจับพี่นิวมาจับเขาคุยกัน
ดีมาก
<laughs> เอามาทำคลิปนั่นเองง่ายๆนะครับนี่คือเครื่องที่พี่นิวใช้อยู่ทุกวันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับผม
ไปวิ่งราวมาแถวไหนครับเครื่องนี้
กูไม่ต้องกูจ่ายเองได้
ซื้อมาครับ
<laughs> พี่ต้องบอกต้องเล่นแบบแถวนี้
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
กำลังเกือบฮาเลยอย่างงี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ถ้าเกิดซื้อแบบเครื่องศูนย์เลยนะวันนี้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเครื่องศูนย์อยู่ประมาณ20,000นิด
แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องอย่างเช่นเครื่อง refurb เงี้ยหลายๆคนฮิตกันเรื่องเครื่อง refurb มากเท่าไหร่พี่ประมาณ
ๆใช่ ถ้า refurb ตัว64กิกจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆ
15,000 16,000ว่างั้นจริงราคาแลดูโอเคนะห่างกับตัวศูนย์ประมาณสัก
ใช่
7,000 นี่ถือว่าเยอะนะ
เยอะครับ
7,000 นี่ได้มือถือเครื่องนึงเลยแต่
ใช่ครับ
performance เนี่ยแน่นอนพี่นิวไปใช้งานมามีความแตกต่างกันระหว่างเครื่อง
ครับ
refurb เครื่องธรรมดา
แน่นอน แน่นอน
โอเคเดี๋ยวเราไว้คุยกันแล้วกันทีนี้ตัวนี้
ครับผม
CPU ใช้ตัวเดียวกับ iPhone 10 แล้วก็กล้องอะไรก็คล้ายๆกันต่างกันแค่
คนเทนใช่
iPhone 10 เนี่ยมันจะมีเลนส์ tele ที่ดีกว่าหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องงานวิดีโอเนี่ยถ่าย 4K 60 frame rate ได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ตัวนี้ถ่ายได้เหมือนกัน
ถ่ายได้เหมือนกันเลย
ก็ถือว่าร่วมสมัยนะเพราะว่าสมาร์ทโฟนที่ถ่าย
ใช่
4K 60 frame rate ได้เนี่ยมีแค่ 10s 10 แล้วก็พวกซีรีส์8พัดนี่แหละ
ใช่
แบตอึดไหมพี่ตัวนี้หลายคนฝากถามมา
อืมส่วนตัวผมว่าอึดนะ
อึด
อึดพอๆกับ7พัดเลย
จริงๆมีคนเอาไปทำ VS นะเขาบอกเป็น iPhone ที่แบตอึดสุดแล้วมั้งถ้าเกิดไม่นับ 10R นะครับน่าจะอึดสุดแล้ว
ครับหลายๆคนพูดมาว่าอึดกว่าเทนด้วย
อึดกว่า 10 เนี่ยผมเคยใช้นะครับใช้มาปีนึงเลยแหละ
อืม